ได้สิครับ ก็ครีมพริกนาโนบรรเทาอาการปวดนี่ไงล่ะครับ เพราะในพริกมีสารแคปไซซินที่มีฤทธิ์ช่วยลดอาการปวด ลดอาการอักเสบของกล้ามเนื้อและข้อ โดยทีมนักวิจัยศูนย์นาโนเทคโนโลยีแห่งชาติ หรือนาโนเทค ร่วมกับมูลนิธิโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรพัฒนาครีมพริกให้อยู่ในรูปของอนุภาคนาโน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของตัวยาครับ
ในตัวของพริกหรือสารสกัดพริกเนี่ยจะมีสารตัวแคปไซซินซึ่งอาจจะก่อให้เกิดการระคายเคืองต่อผิวหนังได้ถ้าเราใช้โดยตรงนะคะ ปัจจุบันเป็นปัญหาที่พบในผู้ป่วยก็คือเวลาถ้าใช้โดยตรงเนี่ยพบว่าจะทำให้ผิวหนังปวดแสบปวดร้อนแล้วก็ร้อนมากเป็นเวลานานนะคะการที่เราทำให้อยู่รูปแบบที่เป็นอนุภาคนาโนแล้วก็ใส่ลงไปในครีมหรือแผ่นแปะเนี่ยจะช่วยลดการระคายเคืองจากการสัมผัสเบื้องต้นนะคะเพราะว่าตัวครีมจะค่อยๆซึมเข้าไปแล้วค่อยปลดปล่อยสารออกมานะคะแล้วก็ช่วยบรรเทาอาการปวดได้มือที่สัมผัสเนี่ยก็จะไม่ร้อนเมื่อมีการใช้เราใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่าเป็น nano encapsulation นะคะก็คือเราพยายามเก็บกักตัวอนุภาคสารสำคัญที่เราต้องการให้อยู่ในรูปแบบของน้ำมันแล้วเราก็เอาไปกระจายตัวในน้ำนะคะก่อนที่เราจะทำการลดขนาดของอนุภาคน้ำมันเนี่ยให้มีขนาดที่เล็กในช่วง 100-200 นาโนเมตร
อนุภาคนาโนอิมัลชันนี้สามารถควบคุมการปลดปล่อยสารออกฤทธิ์จากพริกที่บรรจุอยู่ภายในได้นะครับทำให้สารออกฤทธิ์ค่อยๆถูกปล่อยออกมาอย่างช้าๆแต่สามารถซึมผ่านเข้าสู่ร่างกายทางผิวหนังได้ดียิ่งขึ้นและยังช่วยลดการระคายเคืองต่อผิวหนังได้ครับโดยสามารถนำไปผลิตให้อยู่ในรูปของครีมหรือแผ่นแปะผิวหนังเพื่อบรรเทาอาการปวดได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ
เรามีการทดสอบในอาสาสมัครที่เป็นผู้ป่วยโรค ข้ออักเสบนะคะซึ่งจากผลการทดสอบเบื้องต้นนะคะก็พบว่าสามารถจะช่วยลดอาการปวดได้นะคะแล้วก็ลดความถี่ในการใช้ตัวผลิตภัณฑ์จากที่เคยต้องใช้ทาบ่อยๆลดลงเหลือเป็นทาประมาณทุกๆ6ชั่วโมงนะคะปัจจุบันเราก็พยายามจะพัฒนาต่อนะคะให้เราสามารถจะควบคุมการปลดปล่อยสารออกฤทธิ์ของเรานะคะอย่างเช่นตัวอย่างแคปไซซินเนี่ยให้อยู่ในรูปแบบที่ออกฤทธิ์นานได้มากขึ้นไปอีกนะคะเพื่อจะได้ประยุกต์ใช้กับผลิตภัณฑ์อื่นที่ต้องการระยะเวลาให้ปล่อยได้นานขึ้นอาจจะเพิ่มเป็นระยะเวลาประมาณ12ชั่วโมงนะคะ
ผลงานวิจัยดีๆมีประโยชน์คิดค้นโดยนักวิจัยไทยแบบนี้แหละครับที่จะทำให้สมุนไพรไทยก้าวไกลได้ด้วยนาโนเทคโนโลยีสวทช.กระทรวงวิทย์คิดค้นเพื่อคนไทย